มากันที่คนส่งยิ้มกับจุ๋มลุยเอง วันนี้พี่จุ๋มนพขวัญนาคนวลจะพาเราไปติดตามเรื่องราวดีๆ ที่พ่อเมืองลำปางค่ะมีการมอบหมายให้พัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัด ไปดูแลให้การช่วยเหลือหญิงสาวคนหนึ่งที่ชีวิตรันทดเป็นอย่างมากคุณผู้ชมคะ เธอเป็นโรคสะเก็ดเงินรุมเร้าทั้งตัวเลยนะคะ บางช่วงเวลาเนี่ยเครียดถึงขั้นคิดอยากจะทำร้ายตัวเองซ้ำร้ายยังอยู่กับน้องชายที่พิการมาเป็นระยะเวลา 20 ปีแล้ว ชีวิตของเธอเป็นอย่างไรบ้าง ลองไปติดตามด้วยกันในช่วงคนส่งยิ้มกับจุ๋มลุยเองค่ะ
ชีวิตที่อาภัพชีวิตที่ต้องดิ้นรนสู้ของนงเยาวนามสมมุติหญิงสาวที่จังหวัดลำปางต้องทนทุกข์ทรมานด้วยโรคสะเก็ดเงินเวลาอากาศหนาวผิวเธอจะแห้งและเจ็บแสบไปทั่วร่างกายต้องทนทุกข์ทรมานอย่างนี้มาหลายสิบปีซ้ำร้ายน้องชายมาป่วยเป็นอัมพฤกษ์ครึ่งร่างช่วยเหลือตัวเองไม่ได้นานกว่า20ปี
ไม่เคยมีหน่วยงานไหนที่ ก็ได้เข้ามาที่จะมาดูพวกหนูหน่อย จน บางครั้งหนูก็ท้อก็มีอะค่ะ ก็คือจ่ายเพราะมัน
อืม
จำเป็นมาก
อืม
เพราะรายได้ทุกอย่างก็คือมีแค่ของน้องชายคนเดียว เพราะส่วนตัวหนูไม่มีรายจ่ายสักบาทเลย
ทุกวันนี้กินอยู่ก็ด้วยเบี้ยยังชีพคนพิการเพียงเดือนละ800 บาททั้งค่าอยู่ค่ากินค่าน้ำค่าไฟมีก็กินไม่มีก็อด วันนี้ทางพม.ลำปางโดยศูนย์คุ้มครองคนไร้ที่พึ่งจังหวัดลำปางช่วยเหลือเงินสงเคราะห์ครอบครัวรายได้น้อยคนไร้ที่พึ่งจำนวน 3,000 บาทพร้อมมอบถุงยังชีพน้ำดื่มเพื่อบรรเทาความเดือดร้อน
แล้วคุณนงเยาว์เนี่ยเป็นสะเก็ดเงินเนี่ยมา16 ปีใช่ไหม16 ปี ซึ่งก็ต้องดูแล น้องชายผู้เป็นพิการ นะครับ ซึ่งมีความยากลำบาก ก็วันนี้ทางศูนย์กองได้พึ่งก็ได้มอบถุงยังชีพพร้อมกับน้ำดื่ม ไว้ ใช้ นะครับบรรเทาความเดือดร้อน นะครับ โดยกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ ก็ได้มอบหมายให้ศูนย์คุ้มครองคนไร้พึ่งจังหวัดลำปางเนาะเป็นผู้ที่หน่วยงานที่ดูแล ในความทุกข์ยากของประชาชนก็จังหวัดลำปาง ก็ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดลำปางนะครับ ท่านก็เป็นห่วงเนาะ ในเรื่องนี้
วันนี้ถือว่าได้แบ่งเบาทุกข์สุขสำหรับครัวเรือนที่เดือดร้อนและสองพี่น้องผู้อาภัพนี้ยังรอคอยความช่วยเหลืออยู่หากท่านใดอยากแสดงน้ำใจก็สามารถช่วยสองพี่น้องนี้ได้ที่บ้านไร่ข่วงเป่าหมู่ 11 ตำบลปงแสนทอง อำเภอเมืองจังหวัดลำปางหรือโทรประสานผู้แจ้งเรื่องราวได้ที่เบอร์ 098-752-1270 โดยตรงเลยนะคะและทั้งหมดนี้ในคนส่งยิ้มกับจุ๋มลุยเองสนับสนุนโดยสถาบันพัฒนาคุณภาพวิชาการหรือพว.บริษัทเนเจอร์เฮิร์บอินเตอร์เนชั่นแนลโฮลดิ้งจำกัดบริษัทธุรกิจเหล็กดี
รายการคนหลังข่าวจบลงแล้วนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อติดตามจะได้ไม่พลาดทุกข้อมูลข่าวสารที่น่าสนใจ นอกเหนือจากนี้เรายังมีอีกหลายแพลตฟอร์มช่องทางออนไลน์ให้คุณผู้ชมได้ติดตามค่ะ ไม่ว่าจะเป็น Facebook แอปพลิเคชัน TikTok Instagram และ Twitter เพียงแค่ค้นหาคำว่าคนหลังข่าวเท่านั้น คุณผู้ชมจะไม่พลาดทุกข้อมูลข่าวสารที่น่าสนใจและทันสมัยอย่างแน่นอน ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมรายการค่ะ